สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแม้จะเอาเต้าหู้เหลืองนะคะ อ่า มาซอยบางๆแล้วตากแดด เพื่อที่จะเอาเก็บไว้ใช้ ทำกับอาหารนะคะ เป็นของเคียง เป็นข้าวต้ม เป็น อ่า เต้าหู้กรอบนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ แต่ว่าเราต้องใช้เวลานิดนึง เราต้องหั่นซอย แล้วก็เราเอาไปตากแดดให้แห้ง แล้วเก็บไว้เวลาเราจะใช้เราก็เอามาทอดนะคะ อ่า เก็บไว้ได้นานนะคะ วันนี้สองก้อนก็จะได้เยอะนะคะ อ่า ทานกรอบๆอร่อยมากเลยค่ะ เวลาทอดก็จะฟูสวยนะคะ อ่า นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำเอาไปตากแดดก่อน เราก็จะซอย ให้บางๆหน่อย แล้วก็เอามา เรียงไว้ในถาด แล้วก็ไปตากแดดนะคะ เป็นเส้นๆอย่างนี้นะคะ ค่ะ พร้อมที่จะไปตาก นะคะ แล้วก็ไปตากแดดไว้ นะคะ ตากแดดไว้ประมาณสัก เอ่อ สักห้าชั่วโมงค่ะ พอตากได้ประมาณสามชั่วโมง มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ นะคะ เขาก็จะ เดี๋ยวเราก็กลับด้าน กลับด้านก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามาตากอีกรอบหนึ่ง อีกสักชั่วโมงนะคะ หน้าตาเต้าหู้ตากแห้ง เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ เราจะเก็บไว้ เอาไว้ทำกับข้าว เดี๋ยวตามไปดูว่าเราจะเอาไว้ทำอะไรนะคะ เต้าหู้เหลือง เอามาตากแดด ซอยแล้วตากแดด เก็บไว้ทำกับข้าว นะคะ นะคะ เต้าหู้ที่เราตากนะคะ พร้อมที่เราจะทอดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทอดเต้าหู้กัน นะคะ ใส่ลงไปในน้ำมัน ที่ร้อนๆนะคะ นะคะ เขาจะฟูนะคะ นะคะ เริ่มเหลืองนะคะ ฟู จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เหลืองได้ที่แล้วนะคะ สะเด็ดน้ำมันสักครู่นะคะ นะคะ วันนี้เราจะทานข้าวต้มหมูกันนะคะ อันนี้คือเครื่องปรุงนะคะ ก็มี กระเทียมเจียวนะคะ พริกน้ำส้มนะคะ พริกไทย ใบขึ้นช่ายต้นหอม และที่สำคัญคือเต้าหู้ที่เราทำเองนะคะ นะคะ เขาจะกรอบ น่ารับประทานนะคะ เดี๋ยวเรามาทานข้าวต้มหมูกันนะคะ